สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ตอนนี้เนาะมื้อนี้ล็อกกิ๊กสิมาพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเซียนหนุ่มแล้วก็ของซองสุวรรณต่องวดกันนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 20 มื้ออื่นเนาะคืนนี้ก็เอาตัวเลขแนวทางของทั้งสองเซียนไปเบิ่งไปเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางเนาะก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งสองเซียนเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นของซองสุวรรณแล้วก็เซียนหนุ่มแล้วก็กราบขอบคุณ FC แฟนคลับของทั้งสองเซียนเนาะค่ะที่เปิดใจเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กฝากอีกหนึ่งช่องทางสำหรับช่องล็อกกิ๊กน้องใหม่ยังใหม่อยู่เนาะค่ะเพราะว่ายังบ่แข็งแรงดีปานใด <laughs> บางทีก็เว้าผิดเว้าถูกกุกๆกวางๆไปเนาะค่ะสำหรับการเว้าการเล่าเรื่องสำหรับแนวทางเนาะอาจจะมีผิดบ้างเพี้ยนบ้างก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับหลายๆเด้อถ้าการเว้าบ่ราบบ่รื่น อาจจะบ่ลื่นหูบ่ลื่นจั่งใดแบบใดก็ติชมกันได้เนาะค่ะแล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ไว้ก่อนเนาะเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเรากิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะค่ะ เลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุด ต้องกราบขอโทษขออภัยแทนเซียนๆที่บ่เข้าเนาะสำหรับคืนนี้ตามต่อค่ะ ตามต่อแนวทางของทั้งสองเซียนบ่ว่าจะเป็นของเซียนหนุ่มแล้วก็ซองสุวรรณเนาะค่ะ ว่างวดต่อต่องวดสิหมานสิเฮงสิปังสิเข้าสามตัวตรงๆสองตัว เน้นๆให้บ่เนาะค่ะสำหรับแนวทางของเซียนหนุ่มที่ก็เดินดี ถือว่าเดินดีแล้วก็ของซองสุวรรณเดินดีนะคะ เพิ่งจะหลุดไปสองงวด นับรวมตัววิ่งตัวรูดพร้อมนะคะ เพราะว่าถือว่าเข้าสองตัวมาตัวเนาะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดสำหรับทองทั้งสองเซียนเนาะค่ะซองสุวรรณแล้วก็เซียนหนุ่มไปเบิ่งกันเลยค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณของเพิ่นเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดสองตัวมาตัวเนาะสำหรับวิ่ง9 9ออก29ล่างเนาะค่ะให้มาตัวนิ่นตัวเจาะ93 93ออก29เนาะสำหรับแนวทางไปบ่ฮอด9229สำหรับลาวพัฒนาของซองสุวรรณที่ผ่านมาเนาะค่ะ ไปออกข้างหน้า ข้างหน้าของทางอุบลเนาะค่ะ 99 เลขเบิ้ลเพิ่นมาดีดีเนาะค่ะ เลขเบิ้ลงวดนี้ออก 44ย้อนหลังเบิ่งจักหน่อยของเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณก็เข้าไปที่วิ่งรูด สังเกตดีๆนะคะ ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นจะบ่หลุดปานใดเนาะสำหรับเดือนทั้งเดือนนี้เพิ่งจะหลุดไปแค่2งวดเนาะค่ะเพิ่งจะหลุดไปแค่2งวดสำหรับแนวทางงวดนี้ให้มา17ก็ยังออก81เนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่นเมื่อวันที่15ที่ผ่านมาเนาะอันนี้เพิ่งหลุดไปเนี่ย1งวด แล้วก็2งวด แล้วก็ที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ตัวนี้ตัวจับคู่วิ่ง4แล้วก็วิ่งรูดกอดข้อกันมา วิ่ง5นะคะนี่ให้มาเพิ่งจะหลุดไป2งวดสำหรับเดือนนี้ธันวาเดือนมกราคมเนาะไปต่อกับแนวทางใหม่สำหรับซองสุวรรณรัฐบาลไทยของเพิ่นกับเขาเด้อ FC แฟนคลับ ถ้าใครได้ติดตามของซองสุวรรณรัฐบาลไทยเดี๋ยวมื้ออื่นเรากิ๊กสิเฝ้าอัดคลิปแล้วลงให้แต่เช้าเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเรารัฐบาลไทยต่องวดเว้าปนทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทยนี่แล้วนะคะคืนนี้เอาลาวพัฒนาไปเบิ่งกันก่อนเนาะเพื่อไปลุ้นเอาไปเป็นแนวทางมื้ออื่นสำหรับลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งเจอกันเนาะค่ะของซองสุวรรณเพิ่นให้มาวิ่งรูดมี9กับ1 2ตัว6หางให้มา95 15 96 16 97แล้วก็17ค่ะตัวเน้นตัวเจาะ4หาง2ตัวมี95 15 97แล้วก็17ค่ะเลขเบิ้ลก็สิมี99กับ11 3ตัว4หางมี915 916 917แล้วก็991เนาะตัวเน้นตัวเจาะสำหรับ3ตัว2หางมี915 917แคปหน้าจอเอาค่ะ FC แฟนคลับใครที่รอคอยผู้ใดที่ติดตามรักเดียวใจเดียวของซองสุวรรณอยู่อย่าลืมอย่าพลาดนะคะอย่าพลาดของเพิ่นเนาะวิ่งรูดก็เดินดีเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ FC เก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังบ่ทันแน่ใจเนาะกับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กพร้อมเด้อค่ะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะล็อกกิ๊กหาแนวทางมาให้ FC ก็เบิ่งคลิปอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเนาะค่ะเบิ่งให้จบเบิ่งให้จบนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนไปต่อของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มเนาะค่ะลาวพัฒนาของเพิ่นงวดที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์เนาะหลุดไปเนาะค่ะให้มา39ออก29หลุดไป1แต้มเฉียดไปแต้มเดียวให้33ออก44เนาะค่ะหลุดไปทั้งบนทั้งล่างอย่างละแต้มเนาะค่ะหลุดไป สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่ม ของเพิ่นก็วิ่งรูดกอดคอกันมางวดที่แล้ว แล้วก็หลุด แล้วก็เข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะ วิ่งรูดของเพิ่นก็บ่ขาดสายเหมือนกันเนาะ เพิ่งจะหลุดไปสามงวด บัดนี้หนึ่ง สอง เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเพิ่นถือว่าเดินดี สามตัวแตกตรงๆ สามตัวโต๊ดกับผ่านมาแล้วเนาะ สำหรับ FC ใหม่ที่ยังบ่เคยเห็นก็ลองดู ลองเปิดใจเบิ่งสำหรับเซียนหนุ่มในคลิปนี้ ลองเบิ่งไปนำกันเนาะ ในคลิปนี้เอาไปเป็นแนวทางมื้ออื่น ให้มันมาเฮงๆ ปังๆ นะเซียนหนุ่ม ขอให้แนวทางกลับคืนมานะคะ สำหรับของเซียนหนุ่มลาวพัฒนาเพิ่นให้มาวิ่งรูดมี 3 กับ 5 ยังเน้น 3 อยู่เนาะ 3 กับ 5 สองตัวหกหางมี 39 30 31 59 50 แล้วก็ 51 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะให้มาสามหางค่ะ งวดนี้สองตัวเพิ่นมี 39 59 51 เลขเบิ้ลก็สิมี 33 กับ 55 สามตัวสี่หางมี 359 350 351 แล้วก็ 335 ค่ะ เน้นเจาะที่หางเดียวเนาะ สำหรับสามตัวมี 359 แคปหน้าจอเอาค่ะ สำหรับของเซียนหนุ่ม ใครที่ยังติดตาม รักเดียวใจเดียวใจนิ่งพอกับซองสุวรรณแล้วก็เซียนหนุ่ม ลองเบิ่ง ลองเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามื้ออื่นนี้ ลุ้นกัน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ FC โชคดีมีชัยเนาะ มื้ออื่น สำหรับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง มักเซียนใดจัดเซียนนั่นเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC นอนหลับฝันดี แล้วก็ขอให้มันๆ เนาะมื้ออื่น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ